อ่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เนาะก็จะมาสอนวิธีการหาเลขยกกำลังนะคะ ที่มีค่ามากเนาะก็เคยมีน้องนะคะ เข้ามาถามกันเนาะว่าถ้าเลขยกกำลังที่มันมีค่ามากๆนะคะ เราจะหาอย่างไรเนาะคำว่าเลขยกกำลังคืออะไรนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยจะนำตัวเลขนั้นเนี่ยมาคูณกันนะคะ เท่ากับจำนวนครั้งที่ยกกำลังเนาะอย่างเนี้ยสี่ยกกำลังห้าสิบหกก็หมายความว่าเอาสี่เนี่ยมาคูณกันห้าสิบหกครั้งเออถามว่าน้องๆทำได้ไหมโหมันเยอะมากนะคะ หลักนี่ไม่เป็นหลายล้านนี่ใช่ไหมเออมันเยอะมากแล้วยิ่งสองเนี่ยคูณกัน สองพัน ครั้งแบบเนี้ยหรือสี่สิบห้าคูณกันห้าร้อยสิบสองครั้งแบบเนี้ยถ้าถามว่าทำได้ไหมถ้าเราตั้งใจทำแบบจดจ่อจดจ่ออะไรอย่างเงี้ยเอออาทิตย์นึงอาจจะเสร็จเนาะนะคะเนาะแต่ก็มันไม่มีใครเนาะที่จะทำได้หรอกนะคะ ถ้าเลขยกกำลังมันมากขนาดนี้เนาะเพราะฉะนั้น โจทย์พวกนี้ถามว่าเราจะเจอในวิชาคณิตศาสตร์ไหมเจออยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งส่วนใหญ่ที่โจทย์เขาต้องการเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการคำตอบที่ว่าสี่ยกกำลังห้าสิบหกเราได้เท่าไหร่สี่ยกกำลัง สองพัน เราได้เท่าไหร่นะคะ แต่ที่เราจะเจอในข้อสอบก็คือเรามักจะเจออันนี้ค่ะ ก็คือหลักหน่วยของเลขยกกำลังที่มีค่ามากจะมีค่าเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาสอนวิธีการหาหลักหน่วยของเลขที่ยกกำลังที่มีค่ามากกันนะคะอ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาเห็น มหัศจรรย์ของแม่แม่สคูลในการยกกำลังก่อนนะคะ เรามาดูแม่สองกันนะคะอ่ะแม่สองนะคะ เราจะเห็นว่าอันนี้ลืมสองกำลังหนึ่งเนาะสองยกกำลังหนึ่งเท่ากับสองนะคะอืมแม่สองเนี่ยเวลาเรายกกำลังออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นอะไรไหมคะ เลขตัวท้ายใช่ไหมมันจะมีการซ้ำกันอยู่นะคะอ่ะคือสองสี่แปดหกสองอ่ะพอจบปุ๊บเห็นไหมสองสี่แปดหกพอจบเริ่มใหม่สองสี่แปดหกพอจบเริ่มใหม่สองสี่แปดหกแบบนี้นะคะ เลขสี่ตัวต่างกันจากนั้นขึ้นใหม่ก็จะเหมือนกันนะคะ มันจะวนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นให้เราจำไว้ว่าอ่าถ้าเป็นแม่สองยกกำลังเนี่ยมันจะมีเลข มันจะมันจะ อ่าสี่ตัวแล้วก็วนครั้งหนึ่งสี่ตัววนสี่ตัววนแบบนี้นะคะจำไว้เนาะว่าสี่อ่ะ แม่สามเหมือนกันเห็นไหมคะเก้าเจ็ดหนึ่งสามเก้าเจ็ดหนึ่งสามเก้านะคะเจ็ดหนึ่งสามเก้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆอันนี้ก็สี่เลขเหมือนกันค่อยเปลี่ยนเนาะนะคะอ่ะแม่สี่นะคะหกสี่หกสี่หกสี่สองเลขเปลี่ยนสองเลขก็วนซ้ำวนซ้ำวนซ้ำแบบนี้ถูกไหมแม่ห้าล่ะคะอ่ะแม่ห้าอันนี้เป็นแม่ที่จำง่ายที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอะไรอ่ะไม่ว่าห้าเนี่ยจะยกกำลังอะไรก็ตามนะคะเลขมากแค่ไหนก็ตามจะเห็นว่าเลขที่ลงท้ายเนี่ยจะลงด้วยจะลงท้ายด้วยห้าเสมอนะคะเช่นเดียวกับแม่หกนะแม่หกก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าหกจะยกกำลังเลขอะไรมากน้อยแค่ไหนสุดท้ายนะคะจะลงท้ายด้วยเลขหกเสมอเนาะยกเว้นหกยกกำลังศูนย์นะคะลงท้ายด้วยหนึ่งนะเอออันนี้ไม่เกี่ยวนะคะอ่ะแม่เจ็ดล่ะคะแม่เจ็ดก็เจ็ดเก้าสามหนึ่งเจ็ดเก้าสามหนึ่งนะคะลงท้ายด้วยหนึ่งอ่ะก็คือลงอ่าเลขเนี่ยสี่สี่ตัววนสี่ตัววนเหมือนกันนะคะแม่แปดนะคะสี่สองหกแปดสี่สองหกแปดอันนี้ก็คือสี่ตัววนซ้ำสี่ตัววนซ้ำเนาะอ่ะแม่เก้าล่ะคะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็คือสองตัววนซ้ำเนาะ อ่ะอันนี้ก็คือที่เอามาให้ดูเนี่ยจะให้เห็นว่าเลขหลักหน่วยเนี่ยมันจะมีค่าซ้ำกันอยู่ทุกๆสี่บ้างทุกๆสองบ้างนะคะ ก็จะสรุปมาให้อย่างนี้ค่ะเออถ้าเป็นแม่สองแม่สามแม่เจ็ดแม่แปดเนี่ยก็คือมันจะมีเลขสี่ตัวนะคะแล้วก็ค่อยมาวนซ้ำใหม่กลับไปที่เดิมเนาะก็คือสี่ตัววนซ้ำสี่ตัววนซ้ำเนาะแล้วก็มีแม่สี่กับแม่เก้าที่มีเพียงแค่สองตัวแล้วก็วนซ้ำสองตัววนซ้ำเนาะส่วนแม่ห้ากับแม่หกเนี่ยอันนี้ก็คือตามตัวของมันเองเลยก็คือจะเป็นถ้าห้าคูณห้าไม่ไม่รู้แหละว่ากี่ครั้งกี่ครั้งมันก็คำตอบออกมาหลักหน่วยเนี่ยมันก็จะลงท้ายด้วยเลขห้านะคะแม่หกก็เช่นเดียวกับเลขห้าเนาะส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือหนึ่งคูณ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 กี่ครั้งมันก็ได้แค่หนึ่งนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องจำเนาะเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะเราลองมาทำแบบฝึกหัดตัวอย่างของการหาหลักหน่วยของเลขยกกำลังที่มีค่ามากกันเนาะมีแค่สามขั้นตอนง่ายๆนะคะอ่ะจะทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวมาเริ่มข้อหนึ่งเลยนะคะสี่ยกกำลังห้าสิบเจ็ดนะคะหนึ่งเขาบอกว่าให้นำเลขยกกำลังเนี่ยมาหารจำนวนเลขของเลขฐานนะคะเลขยกกำลังนะคะมาหารจำนวนเลขเลขฐานคือสี่ใช่ไหมเออเราก็ไปดูที่แม่สี่เลยนะคะ เนาะจำนวนเลขของแม่สี่มีทั้งหมดกี่เลขคะหนึ่ง สอง สองเลขใช่ไหมสองเลขวนใหม่สองเลขวนใหม่เนาะเพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยเอาห้าสิบเจ็ดมาหารสองนะคะแล้วดูซิว่าห้าสิบเจ็ดหารสองเนี่ยเหลือเศษเท่าไหร่อ่ะห้าสิบเจ็ดหารสองเหลือเศษเท่าไหร่คะถ้าเป็นห้าสิบหกเนี่ยมันจะหารลงตัวใช่ไหมมันเพิ่มมาอีกหนึ่งเนาะมันก็ต้องเหลือเศษ หนึ่งนั่นเองนะคะก็เหลือเศษหนึ่งเนาะอ่ะพอเหลือเศษหนึ่งเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้มุ่งไปที่เลขยกกำลังใช่ไหมอ่ะดูเศษแล้วก็ให้มุ่งไปที่เลขยกกำลังนะคะเศษหนึ่งก็ตรงนี้อ่ะจากนั้นข้อสามเขาบอกว่าค่าหลักหน่วยเนี่ยคือเลขที่ลูกศรชี้ไปเออค่าหลักหน่วยคือเลขที่ลูกศรชี้ไปก็คือสี่ตรงนี้นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้สี่สิบอ่าสี่ยกกำลังห้าสิบเจ็ดเนี่ยหลักหน่วยนะคะจะมีค่าเท่ากับสี่เนาะเลขตรงหน้าเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราไม่รู้แต่ว่าเรารู้แค่ว่าหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสี่นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะอืมข้อที่สองเหมือนเดิมนะคะให้ดูตรงเลขยกกำลังนะคะเลขยกกำลังเท่ากับ สองพัน ถูกไหมอ่ะเลขยกกำลังเท่ากับ สองพัน แล้วทำไงคะให้ นำมาหารจำนวนเลขของฐานอ่ะมาดูแม่สองนะคะแม่สองมีจำนวนเลขของฐานกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เอา สองพัน เนี่ยมาหารสี่เออสี่หาร สองพัน ลงตัวไหมคะอ่ะสี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ใส่ศูนย์ลงตัวนะคะสี่ ห้า ยี่สิบตรงนี้ลงตัวเนาะไม่มีเศษอ่ะไม่มีเศษทำอย่างไรล่ะไอ้ตรงนี้มันไม่เห็นมีสองยกกำลังศูนย์เลยทำอย่างไรนะคะก็ไม่ยากนะคะถ้าเป็นกรณีนี้นะคะให้เราเอาตัวสุดท้ายของเลขที่วนเป็นหลักเนาะเออให้เอาตัวสุดท้ายของเลขที่วนเป็นหลักอันนี้ตัวสุดท้ายก็คือสองยกกำลังสี่ใช่ไหม มีค่าเท่ากับหกเนาะดังนั้นสองยกกำลังเท่าไหร่คะ สองพัน นะคะเลขตัวท้ายก็เลยมีค่าเท่ากับหกนั่นเองเนาะเออเลขตัวหน้าเท่าไหร่เราไม่รู้นะคะแต่ว่าเราจะเอาเลขที่มันเป็นเลขตัวท้าย ของยกกำลังเนี่ยมาเป็นคำตอบนั่นเองนะคะ ในกรณีที่มันอ่าไม่เหลือเศษเนาะถ้ามันเป็นสี่ตรงนี้อ่าถ้ามันเป็นแม่สี่ตรงนี้สมมติตรงนี้เป็นแม่สี่แล้วหารลงตัวนะคะ เราก็จะเอาเลขหกนั่นเองนะเออดูเลขตัวท้ายเป็นหลักนะ ค่ะอ่ะเราลองมาดูโจทย์ตัวอย่างนะคะ ตัวเลขที่เป็นสองหลักขึ้นไปเรายกกำลังดูซินะคะเอออย่างสี่สิบห้ายกกำลังห้าร้อยสิบสองแบบนี้นะคะ ว่าเราจะมีวิธีคิดแบบไหนเนาะเพราะที่อ่าตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมันก็เป็นแค่เลขหลักเดียวเนาะนะคะ ถ้ามันเป็นสองหลักสามหลักแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เรานะคะตัดหลักข้างหน้าออกไปอ่าออกทิ้งไปได้เลยนะคะ พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องไปสนใจเนาะว่าตัวหน้าเนี่ยมันจะเป็นเลขอะไรนะคะ เพราะว่าเขาต้องการหาเพียงแค่ จำนวนหลักหน่วยเท่านั้นนะคะ เราก็สนใจเฉพาะหลักหน่วยเนาะเออพอเราตัดตัวหน้าเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็สนใจเฉพาะตัวนี้แค่นั้นนะคะอืมห้ายกกำลังห้าร้อยสิบสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเออจำได้ไหมว่าเลขอะไรก็ตามที่ยกกำลังที่มีห้าเป็นฐานเรายกกำลังนะคะหลักหน่วยเนี่ยจะมีเป็นมีค่าเป็นเลขห้าเสมอเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนาะหลักหน่วยก็จะมีค่าเป็นห้าแบบนี้นะคะ ตัวเลขข้างหน้าเป็นอะไรเราไม่รู้ เรารู้แค่ว่าหลักหน่วยมีค่าเท่ากับห้านะคะอ่ะลองมาดูสามหลักบ้างนะคะสามหลักก็เหมือนกันก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเลขด้านหน้าเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจนะคะไอ้หนึ่งกับหกเนี่ยเราตัดออกไปเลย ให้เราไปโฟกัสแค่เลขสี่ตัวเดียวนะคะอืมสี่นะคะ ยกกำลังหนึ่งร้อยยี่สิบสามแค่นี้แล้วเราก็หาค่าตรงนี้เนาะนะคะทำเหมือนเดิมนะคะอ่ะเรามาดูหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะ เลขยกกำลังตรงนี้นะ มาดูว่าฐานสี่เนี่ยมันวนกี่ตัวคะวนกี่ตัวเลขอ่ะสองตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้เราเอาหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยหารด้วยสองนะคะ หารด้วยสองก็ดูซิว่าเหลือเศษเท่าไหร่คะอืมหนึ่งร้อยยี่สิบสามหารสองก็จะเหลือเศษหนึ่งถูกไหมนะคะ เพราะอันนี้มันเป็นเลขคี่เนาะอ่ะมันจะมีสองกรณีเท่านั้นนะคะ ก็คือถ้ามันวนสองเนี่ยหารสองก็คือมีเศษหนึ่งกับไม่มีเศษเลย ถ้ามันไม่มีเศษเลยเนี่ยให้เราตอบตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวเลขสุดท้ายเนาะก็คือหกแต่ถ้ามันมีเศษหนึ่งก็คือเป็นสี่เนาะเออตรงนี้เข้าใจนะอ่ะพอพอเราได้เศษหนึ่งเสร็จปุ๊บทำไงต่อนะคะ ให้เรามาโฟกัสที่จำนวนที่ตอบถูกไหมก็คือสี่เมื่อกี้เนาะที่เราบอกไปอ่ะเพราะฉะนั้นหลักหน่วยตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับสี่นั่นเองค่ะ เป็นไงคะไม่ยากเลยเนาะค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องการหาหลักหน่วยของเลขยกกำลังนะคะ ที่มีค่ามากเนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหรือคะนะคะ หรือว่าน้องๆคนไหนเนาะที่เจอโจทย์ปัญหาแนวนี้นะคะ จะได้รู้วิธีการทำวิธีการคิดนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย